Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.Morgan มาสอนกีตาร์อีกแล้วครับ วันนี้มาสอนเรื่องของการจับคอร์ดในฟอร์มของคอร์ด F นะครับ ซึ่งคอร์ด F เนี่ยก็โหเป็นคอร์ดปราบเซียนของมือใหม่เลยทีเดียวนะครับ เล่นยังไงคอร์ด F มันจับยากครับ ถ้าจับกันเต็มๆจริงๆ เราจะเรียกว่าคอร์ดที่คอร์ดทาบคอร์ดทาบเนี่ยอย่างนี้คอร์ด F นะครับ จริงๆ F เนี่ยมีในคอกีตาร์เนี่ยมันก็มาจากรากของคอร์ด E นั่นเองนะครับ ถ้าใครจับคอร์ด E ได้แล้วจะเห็นว่าจับอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่นี่แล้วก็อันนี้ เห็นไหมครับ นี่อ่ะดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็คือสายสามช่องที่หนึ่งก็คือจับคอร์ด E นั่นแหละ แต่ทีนี้เวลาผมจับเนี่ย ผมไม่ได้จับอย่างนั้น ผมใช้นิ้วนิ้วชี้นี่โล่งๆไว้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนี้ไปแทนนะจับแบบนี้นะครับ ก็เป็น E เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่านิ้วชี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้เราจับคอร์ด F เนี่ยก็แค่เลื่อนเข้ามาหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับ โครงสร้างของ E นะครับ เลื่อนหนึ่งช่อง แล้วนิ้วชี้นี่แหละ ไปทาบตรงเนี้ย นี่แหละไอ้เขาเรียกจุดบอดของมือกีตาร์รุ่นใหม่ๆ น้องๆนะ จับคอร์ดนี้มันจับยากมาก มัน วิธีการเริ่มต้นนิ้วชี้ครับ ไปทาบไว้ที่ช่องที่หนึ่งนะ ใช้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสันสันมาเนี่ยนะฮะ ถ้าท่านเลื่อนขึ้นไปสูงเกินไปจะไม่มีแรงนะครับ ต่ำเกินไปก็ไม่มีแรง ให้อยู่ประมาณประมาณสักตรงนี้ไปอยู่ที่สายที่หนึ่งนะครับ เป้าหมายเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไอ้เสียงมันดังออกมา เอานิ้วไปบีบเข้าไปนะครับ ใช้หัวแม่มือนะฮะ กดกดตรงเนี้ย กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ให้ให้ดัง โอ้โห ไม่ดังไม่ดัง กดลงไป เออเงี้ยนะฮะ โอเค มันอาจจะจับยากหน่อยในเบื้องต้น ถ้าไม่ดังไม่เป็นไร ขอให้จับถูกไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปฝึกเอา นี่คือจับ จับแค่นี้ก่อนนะ นิ้วแรกเลย โอ้โห แข็งมาก แล้วนี้ต่อไปทำไงครับ เอาดูนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว นี่ทาบไปแล้ว นิ้วต่อไปจับตรงนี้ครับ นี่สายที่สามช่องที่สองนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะ แล้วนิ้วต่อไปทำไง นิ้วต่อไปนี่เลย สายที่ห้าช่องที่สามนะครับ จะได้อย่างนี้ จากนั้นนิ้วก้อยครับเหลือไว้ทำไม ก็ใส่เข้าไป สายที่สี่ช่องที่สาม คราวนี้เต็มรูปแบบแล้วครับ นี่คือคอร์ด F เป็นไงครับ โห ถ้าไปจับจริงเนี่ย เมื่อยมือเลยนะ เห็นไหม อ่า ทบทวน นิ้วชี้ไปทาบไว้นะครับ นิ้วเดียว นิ้วกลางไปที่สายที่สามช่องที่สอง นิ้วนางไปสายห้าช่องที่สามและนิ้วก้อยนะครับ ไปสายที่สี่ ช่องที่สามอ่ะ ถ้าแรกๆโอ้โหไม่ดังไม่เป็นไร พยายามกดเข้าไป ออกแรงจากไหนครับให้ออกแรงจากหัวแม่มือนะตรงนี้ ถ้าออกแรงจากข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ดังอ่ะต้องใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยกดเข้าไป ถ้าหัวแม่มือเนี่ยพยายามจะให้ดึงดึงมันลงมาล่างๆนิดนึงเห็นไหม นะฮะถ้าเราดึงมาล่างๆเงี้ย เนี่ยจับอย่างเงี้ยมันจะมีแรงแต่ถ้าเราไปกำอย่างเงี้ย มันจะจับไม่ได้ ต้องเลื่อนลงไปนี่ต้องเลื่อนลงไปอย่างนี้เห็นไหมเออต้องเลื่อนลงไปกับล่างๆหน่อยอย่างนี้ถึงจะได้นะครับเอาละคราวนี้ กดเข้าไป G เอ่อนี่ F F เสร็จแล้วก็ G ครับพอ G ไปเนี่ยก็เลื่อนเข้ามาเลย โน้ตตัวหลักมันคือตัวนี้นะนิ้วชี้นะครับคือข้างบนเนี่ยช่องที่ห้าเนี่ย F โอ้โห ปวดมือมากเลื่อนเข้ามาเลย เป็นไง ก็เป็นคอร์ด G ครับ จับเหมือนเดิมทุกอย่างนะ G แล้วก็ A ครับก็เลื่อนเข้ามา A แล้วก็ B ครับ แล้วก็ C ติดกันนะติดกัน C แล้วก็ D ครับ เอาแค่นี้พอนะ คอกีตาร์สั้นแล้วนะครับ งั้นเราไปทบทวนกัน F ดูตัวหลักคือนิ้วชี้ตรงนี้นะ F G ทำไงครับเลื่อนมาหนึ่งช่องเลยเลื่อนจากตรงนี้มาหนึ่ง เว้นมาหนึ่งช่องเห็นไหมครับ ก็เป็น G แล้วก็ห่างเว้นมาอีกครับ A A เสร็จแล้วก็ B ครับเลื่อนมาห่างกันอีกหนึ่งช่อง คราวนี้ติดกันครับตัว C นี่ C เสร็จแล้วก็ D ครับ ก็สรุปว่า F G A B C D เห็นไหมง่ายมากเลย ช้าๆนะครับ F เลื่อนมาห่างกัน G ครับ แล้วก็ A แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D ครับ จับเหมือนเดิมทุกอย่างเอาแล้วครับไปลองฝึกกันดูคอร์ดนี้เนี่ย โอ้ยสำหรับมือใหม่นะครับมันปวดมือมากแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคอร์ดที่เราต้องเล่นยังไงต้องเล่นวันยังค่ำเอาละครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย